สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ นะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ แอร์เย็นค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะทุกท่าน ทะเบียนไม่ขาดนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในสวยงามตามรูปเลยนะคะ ทุกท่านน่าใช้งานนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ขับขี่วิ่งดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ทุกท่านใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ สีรอบคันยังสวยงามอยู่นะคะ สนใจดูรถได้ที่ศาลายาจังหวัดนครปฐมนะคะ ทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถทดลองขับนะคะ สามารถคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ